เฮ้ยมึงจะแย่ปากกูทำไมวะอีห่านี่เอ้ยอย่าไอเวน อย่ากัดแม่งเลย อุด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  อุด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  เฮ้ยมันอะไรวะนะโอ้มันมีเสียงด้วยนะโอ้ และนี่คือการทักแกะในตอนเช้า
แบ๊
เฮ้ยหมาตัวนี้น่าเกลียดจังเลยแหละ หนีอย่าเข้ามาใกล้เฮ้ยมึงว่ากูน่าเกลียดแย่ทำตัวฟูแหละ เอ้ยโทรศัพท์กูอยู่ไหนเฮ้ยโทรศัพท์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 จ้า กูไม่ไป อย่าขืนใจสิกูไม่ไปอ่ะไม่ไป กูแดกแม่ง ก็หัวแป๊บโอ้ย โอ้โอ้คัน โอ้กูเป็นหมาเล็บโยเย่ จะถ่ายกูทำไมเนี่ยกูแดกแม่งเลยเออ เอ้ยกูอยากเป็นซูเปอร์แมนเอ้ย ทำไมดีวะเอ้ยกระโดดเอ้ย บินเอ้ยไม่ดีลองดูกูนี่ ดูจะออกไปแต่ขอบฟ้าไอ้
โอเค
นี่ก็คือมนุษย์หมาป่า